นะมาที่วัดพุทธคำแห่งนี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดพุมะคำสามัคคีนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะ ที่เพชรบุรีจะสามารถจัดงานได้ที่นี่ที่เดียวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศว่า
โดนตำหนินะเพราะว่า
นี่เขาจัดเป็นระเบียบมากเลยทางเข้า
เดินหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเราไปต่อแถวกันนะคะ
บรรยากาศด้านหน้าของงานนะคะ ทางวัดมีมาตรการที่เข้มงวดมากในการตรวจและป้องกันโควิด-19 นะคะ โดยที่จะเข้าออกเพียงทางเดียวค่ะ และแต่ละท่านนะคะจะต้องต่อแถวเข้าคิว เพื่อตรวจวัดอุณหภูมินะคะ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกท่านเลย สิ่งแรกที่เข้ามาแล้วเราจะได้พบนะคะ นั่นก็คือซุ้มอาหารมากมายเลยค่ะ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าแต่ละท่านเนี่ยก็ดูแลเรื่องความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ สำหรับบรรยากาศด้านในนะคะ ผู้ร่วมงานจะเว้นระยะห่างในการเดินค่ะ สังเกตได้ว่าแต่ละท่านก็จะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ และมาถึงจุดสำคัญของงานค่ะ ก่อนที่ทุกท่านจะเข้าไปปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ ทางวัดค่ะได้มีการจัดมาตรการที่เข้มงวดมากๆเลย โดยจะจัดแถวนะคะ ให้ขึ้นไปได้ทีละ 20 ท่านเท่านั้นค่ะ ส่วนใครที่ไม่อยากรอต่อแถวก็สามารถเดินชมรอบๆบริเวณงานได้ค่ะ และเมื่อขึ้นมาถึงด้านบนนะคะ ทางวัดได้จัดเตรียมธูปเทียนพร้อมทั้งดอกไม้ โดยเราสามารถทำบุญได้ตามกำลังเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าบริการรอบๆเนี่ยจะมีการเข้าคิวและเว้นระยะห่างตลอดทั้งงานนะคะ ก่อนที่จะเข้าอุโบสถเช่นกันค่ะ ก็จะมีการเข้าแถวนะคะ โดยจะให้เข้าด้านในเพียงครั้งละ 20 ท่านเท่านั้นค่ะ เนื่องจากผู้ร่วมงานและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ ทำให้ไม่มีการจุดธูปเทียนด้านในบริเวณวัดนะคะ เพื่อที่จะหายใจได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ และยังลดฝุ่นละอองในอากาศด้วยนะคะ เมื่อเข้ามาด้านในพระอุโบสถนะคะ จะมีพี่ๆทหารตำรวจ พี่ๆอพปรรวมถึงเจ้าหน้าที่ของวัดทุกท่านนะคะ อำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดีค่ะ ประชาชนที่มาร่วมงานก็ต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ดูจากภาพนี้สิคะ พี่ๆทหารนะคะ อำนวยความสะดวกให้คุณยายท่านนี้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในส่วนของการปิดทองนะคะ ทางวัดจัดระเบียบและมาตรการไว้เป็นอย่างดีค่ะ ผู้ร่วมงานทุกท่านนะคะ ก็ให้ความร่วมมือมากๆเลย จะเห็นได้จากการต่อแถวเข้าคิวเป็นระเบียบนะคะ และเดินตามลูกศรที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้นะคะ ดูสิคะ เป็นการปิดทองแบบ New Normal จริงๆเลย ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ ต้องยอมรับว่าวัดพุมะคำสามัคคีจังหวัดเพชรบุรีจัดระเบียบได้ดีจริงๆค่ะ
ลองไปเนี่ย20 บาทแล้วมา อยู่นานโอ้โห จะยก สาธุสาธุ เอาผ่านมา
และเมื่อเราปิดทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนอกก็จะมีจุดให้เราทำบุญต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไถ่ชีวิตโคนะคะ เป็นเจ้าภาพโลงศพไร้ญาตินะคะ การซื้อกระเบื้องถวายวัดนะคะ หรือว่าการยกช่อฟ้า เติมน้ำมันตะเกียง และการทำบุญในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเราสามารถทำได้ตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ
โรคตัดโรคตัดภัย นะครับ 199 บาทก็เป็นเจ้าภาพตัดไหวไปในโอกาสวันนี้ เสียงมันหาย
สำหรับบรรยากาศของทางออกนะคะ ก็จะมีจุดบริการสุขานะคะ มีร้านกาแฟ ถ้ามาตอนกลางวันนะคะ บริเวณนี้จะเป็นสวนดอกไม้ค่ะ และไฮไลท์สำคัญของงานนะคะ จะเป็นอุโมงค์ไฟสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สามารถถ่ายภาพได้ ตรงนี้ก็จะมีผู้คนมาถ่ายภาพจำนวนมากเลยทีเดียว และในเวลา 2 ทุ่มของทุกวันค่ะ ทางวัดจะมีการจุดพลุนะคะ สวยๆแบบนี้เลย จะเห็นได้จากผู้ที่เข้าร่วมงานนะคะ ยกกล้องมือถือมาถ่ายภาพกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการมาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดภูมะคำสามัคคีอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะ มาไม่ยากเลยค่ะ วัดนี้อยู่ใกล้กับโครงการช่างหัวมันค่ะ และงานยังมีถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ สำหรับมาตรการควบคุมโควิด-19 ของทางวัดภูมะคำสามัคคี ต้องบอกเลยว่าจัดได้เป็นระเบียบและรัดกุมมากๆค่ะ งานเทศกาลประจำปี กูรูอีเวนต์ ขอร่วมอนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ